แต่ว่าถ้าหล่อแล้วมีลักยิ้มอันนี้คือความชอบของคนหล่ออันนี้คือความชอบของคนหล่อมีลักยิ้มคือแบบ แพ้ลักยิ้มมากแบบ สเปคหนู สเปคพี่เปย่าครับ หนูไปศึกษาตัวเองมาแล้วค่ะ ก็คือหนูคิดว่าหนูน่าจะชอบคนใส่แว่น <laughs> หนู อย่างคนที่หนูโดนตกเนี่ยมาร์คเมนูใช่ไหมคะ มาร์คก็ใส่แว่นแล้วหนูก็โดนตกจากการที่เห็นเขาใส่แว่น แล้วก็น้องคิวเดอะบอยใช่ไหมก็ใส่แว่น อินจุนก็ใส่แว่นคือแบบไม่รู้ว่าหนูแพ้คนใส่แว่น แต่แบบไม่ต้องใส่ตลอดเวลานะแต่แบบใส่ตาสั้นอะไรอย่างงี้ <laughs> มันแบบ บ้านะ อะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็ หนูชอบคนมีลักยิ้มค่ะอันนี้เป็นแบบสเปคตั้งแต่เด็กแล้วแต่คือไม่มีก็ได้แต่ว่าถ้ามีก็จะแบบดีมาก คือแบบว่า แพ้คนมีลักยิ้มแบบ ถ้าสมมติสเปคเท่านี้ถ้าสมมติ แบบว่าหน้าตาเท่าหน้าตาหล่อก็จะชอบแต่ว่าถ้าหล่อแล้วมีลักยิ้มอันนี้คือความชอบของคนหล่ออันนี้คือความชอบของคนหล่อมีลักยิ้มคือแบบ แพ้ลักยิ้มมากแบบ แล้วก็แพ้แบบเส้นเลือด อะไรอย่างงี้ค่ะ ส่วนนิสัย หนูถ้าดูจากเมนหนูนะ หนูชอบคนแบบแสนดีอะไรอย่างนี้ แบบ กู๊ดบอยอะไรอย่างนี้คือแบดบอยก็ชอบแหละแต่ว่ากู๊ดบอยก็เมนหนูทั้งนั้นเลยนะคะ นั่นแหละอะไรประมาณนี้ หลักๆก็คือหล่อ ไม่ต้องหล่อมากก็ได้แบบ เป็นทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแบบว่าเห็นคนหล่อมากแล้วจะแบบไม่ชอบอะมันแบบว่า มันหล่อเกินไปมันแบบ ทำไมต้องหล่อขนาดนี้ด้วยอะมันแบบ มันรู้สึกเอื้อมไม่ถึง คิวหัวแดงคือที่สุด อยากกรี๊ดออกมา หนูเขินทุกคนอย่าพูดคำว่าน้องคิวได้ไหมหนูเขินมาก ไม่รู้ว่าทุกคนมันแบบมันเห็นแล้วมันจะถูกชะตาเอง อันนี้คือคำถามใช่ไหมคะพี่เปสั้น300ใส่คอนแทคเลนส์ได้ไหมอะ ถ้าคอนแทคเลนส์สายตาก็ มีตั้งแต่ 0.75 ใช่ไหม ก็คือ300ก็ใส่ได้ค่ะ มา ปรึกษากันดีกว่า ทุกคนมีคำถามอะไรอยากถามไหมคะ ใช่ค่ะหนูคลั่งรักน้องคิวค่ะ สรุปงานจับมือเลยน้องเปมีแต่คนใส่แว่น <laughs> แล้วก็จุดจุดลักยิ้มมาทุกคน
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด